คุณเอี้ยงมาแล้วคุณเอี้ยง
ลุงเอี้ยงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอม
ลุงเอี้ยงอายุเท่า
ค่ะ
ครับ
ไหร่เนี่ย
อ๋อ เดแม่บ้านได้ซื้ออาวุธปืนไว้ก็ตั้งพศ32ตอนนี้แม่บ้านก็เสียไป2
อืม
ปีแล้วก็เลยจะปรึกษาคุณถนอมว่า
ครับ
จะเป็นชื่อ
ลุงเอี้ยงต้องฟังโทรศัพท์ลุงเอี้ยงลุงเอี้ยงลุงเอี้ยงฟังโทรศัพท์อย่างเดียวปิดเสียงโทรทัศน์นี่นะ
ของภรรยาเป็นชื่อ
ปิดเสียงโทรทัศน์ครับลุง
ครับครับครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวลุงจะเอียงหูฟังทางโน้นอยู่ไม่ได้นะ
ครับครับ
ฟังโทรศัพท์อย่างเดียวลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับครับ ผมย่าง75แล้วครับ
75 ปีภรรยาเสียแต่ภรรยาเนี่ยเป็นเจ้าของอาวุธปืนมีทะเบียนเป็นชื่อของภรรยาภรรยาเสียชีวิตมีลูกด้วยกันไหมครับ
มีลูก2 คนครับ
มีลูก2 คนนะลูกอายุเท่าไหร่อ่ะ
มีลูกสองคน
ลูกก็ตอนนี้40คนหนึ่งแล้วก็ใกล้ๆ40เอ้ย ใกล้ๆ50คนหนึ่งและใกล้ๆ40คนหนึ่งครับ
โอเค ทีนี้ลุงเอี้ยงถามว่าปืนที่เป็นชื่อของภรรยาเนี่ยนะครับจะโอนมาเป็นของลุงเอี้ยงได้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ผมอยากจะให้ลูกมาเป็นของผมก็อายุมันเยอะแล้วอยากให้เป็นของลูกนะครับ
โอเคถูกต้องนี่ที่ผมถามว่ามีลูกไหมแล้วตั้งผู้จัดการมรดกหรือยังครับ
ครับ โอ้ หมายถึงอะไรอะมรดก
แสดงว่ายังไม่ได้ตั้งก็คือว่าปืนเนี่ยเป็นมรดกของคนตายอะครับคือภรรยา
ครับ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 
นะครับตอนที่ไม่ตายเขาไม่เรียกมรดกเขาเรียกว่าทรัพย์สินพอตายปั๊บเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์มรดก
ครับ
พอเป็นตกเป็นมรดกปั๊บเนี่ยจะโอนให้ใครปั๊บเนี่ยต้องมีผู้จัดการมรดกเสียก่อน
ครับ โอ้
มรดกที่เป็นชื่อของผู้ตายเนี่ยจัดการเสียก่อนจัดการด้วยวิธีการแบบไหนครับก็ต้องไปตั้งผู้จัดการมรดกก่อนไปตั้งที่ไหนครับอยู่ราชบุรีไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่เขต7ราชบุรี นะไปวันเสาร์ก็ได้บริการวันเสาร์ก็เปิดบริการไปให้อัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเขาช่วยยื่นจัดตั้งผู้จัดการมรดกให้ก็ให้ลูกสักคนหนึ่งก็ได้หรือลุงเป็นเองก็ได้ผู้จัดการ
ครับ ครับ
พอเขาตั้งให้เป็นผู้จัดการเสร็จปั๊บอันนี้ก็ตั้งให้ฟรีนะอัยการตั้งให้ฟรีเราแต่เสียค่าธรรมเนียมนะประมาณสัก1,000
ครับ
กว่าบาทนะเสียค่าธรรมเนียม
ค่ะ
ครับ
ศาลนะ ใช่ไปยื่นอัยการเนี่ยตั้งให้พอตั้งเสร็จปั๊บสมมติตั้งลุงหรือตั้งลูก
ครับ
พอตั้งลูกเสร็จปั๊บเนี่ยผู้จัดการสามารถที่จะโอนอาวุธปืนนี่แหละ
ครับ
ผู้จัดการเนี่ยเพราะว่าเจ้ามรดกตายแล้วไงเจ้ามรดกได้
ได้ ให้กับลูก
โอนไม่ได้เพราะงั้นก็ต้องไปร้องศาลให้ศาลตั้งที่ชาวบ้านเรียกว่าฟ้องผีอ่ะเพราะว่าผีโอนไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็ต้องฟ้องจัดตั้งผู้จัดการพอเขาศาลตั้งผู้จัดการเสร็จปั๊บ
ครับ
ผู้จัดการก็จะมาโอนทรัพย์สินของผู้ตายได้หมดทุกรายการที่มีนะครับรวมถึงอาวุธปืนทีนี้ปัญหาว่ามันไม่ใช่เรื่องการโอนนะครับลุงครับมันเป็นผู้รับโอนที่เป็นปัญหาครับลุง
ครับ
มีคุณสมบัติของผู้รับโอนอีก
ครับ
ใช่คนรับโอนจะเป็นลุงหรือลูกเนี่ยถึงตอนนี้ผมว่าลุงนะอาจจะยากที่จะได้
ลูก40ก็น่าจะได้นะ
หมายถึงว่าลุงอ่ะตัวลุงอ่ะ 75 แล้วอ่ะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องโอนให้ลูกลูกต้องไปขออนุญาตมีอาวุธปืนเสียก่อนครับลุงครับ
ลุงไม่ได้ ค่ะ เขาเรียกว่าใบ
ครับครับ
ต้องไปขอใบอนุญาตมีอาวุธปืนเสียก่อนไปขอที่ในอำเภอ
อ่า
ลุงอยู่อำเภออะไร
ครับ อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองให้ลูกไปติดต่อที่นายอำเภอเมืองไว้ก่อนติดต่อไว้ก่อนติดต่อเพื่อขออนุญาตมีอาวุธปืนเขาก็จะสอบสวนคนมาขอว่าทำไมมาขอเพราะ
ครับ
ค่ะ
ต้องการรับมรดกจากแม่อย่างนี้มันก็จะมีเหตุมีผลอยู่นะ
ครับ ครับ
ไปขอเขาจะออกใบป.3
อืม
ให้ก่อน พอได้แล้วเนี่ยพอได้ใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนแล้วเนี่ย นะครับถึงตอนนั้นแหละเราถึงให้ผู้จัดการมรดกโอนปืนนี้มาถึง ลูกได้ลูกที่ได้รับอนุญาตให้มีปืนนั่นแหละครับได้
ค่ะ
โอเคไหมลุง
ครับ โอเคครับ
เข้าใจแล้วนะ
อันนี้ต้องถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันไหมครับ
ไม่ถึงไม่เกี่ยวครับลุงเริ่มต้นอย่างนี้ครับลุงเริ่มต้นอย่างนี้ครับไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิที่สำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีก็อยู่ใกล้ๆบ้านลุงนั่นแหละอยู่อำเภอเมืองไปพบอัยการมาทำไมมาเรื่องตั้งจัดผู้จัดการมรดก
ไม่เกี่ยวนะ ครับ ครับ
นะครับมรดกอะไรล่ะอาวุธปืนรวบรวมทะเบียนปืนหลักฐานทั้งหมดนะครับทายาทมีกี่คนรวบรวมไปทั้งหมดทั้งลุงทั้งลูก2คนมีทายาทอื่นอีกไหมถ้าไม่มีก็3คนบวกทรัพย์สินที่จะต้องจัดการมรดก
อ๋อครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
โอเคนะลุงนะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดี
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ครับ
คุณ
ค่ะ